ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ วันนี้นะคะก็นำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ ให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนค่ะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ให้การต้อนรับคณะนักเรียน จากโรงเรียนสะบ้าย้อย ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา จำนวน สี่สิบ คนนะคะ เข้ามาเยี่ยมชม และศึกษาฐานการเรียนรู้โครงการฟาร์มต้นแบบโคกหนองนาโมเดล หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภายในศูนย์การเรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเทิดไทยองค์ราชัน ณ บริเวณศูนย์การเรียนรู้ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ หนึ่งถึงหก ในการบังคับใช้ ห้า มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งผลการประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ดี ทั้งนี้ชุดตรวจก็ยังได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ในพื้นที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนั่นเองค่ะ ไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ